มหากาพย์ดราม่าคณะประถมบันเทิงศิลป์ วี เอส ชาวสกลนครค่ะ
อืม
โอ้โห พี่น้องเห็นเงียบๆแบบนี้ต้องบอกเลยว่ากระแสดราม่าเนี่ย แรงมากดราม่าระดับจังหวัดเลยก็ว่าได้
ค่ะ อืม เพราะว่าคนในสกลเนาะ จังหวัดสกลก็ไม่ยอม
อืม ไม่ยอมสำหรับเรื่องนี้
ไม่ยอมเด็ดขาด อืม
ก็คือต้องท้าวความก่อนนะคะ
อืม
ช่วงนี้ก็มีเทิงทางแบบคณะประถมบันเทิงศิลป์เองทางแอดมินเนาะแล้วก็
ค่ะ
ทางอ่าแดนเซอร์เมืองทิพย์ออกมาชี้แจงแถลงการแถลงข่าวกับเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้น
อืมค่ะ อืม
ท้าวความไปก่อนว่ามันมีดราม่าในมือที่ประถมบันเทิงศิลป์ไปแสดงอยู่ที่บ้านดงมะไฟเนาะที่อ่าจังหวัดสกลนคร
ค่ะ ใช่ แล้วบังเอิญมีแดนเซอร์แดนเซอร์บุคลากรทางวง
เอ่อ อืม อืมบุคลากรท่านหนึ่ง
ค่ะ
ไปโพสต์โพสต์ทีแบบอาจจะแบบรู้เท่าไม่ถึงการจนทำให้เกิดความไม่พอใจ
อืม
แล้วก็เกิดประเด็นดราม่าจนเราต้องออกมาพูดในตอนนี้ในวันนี้ เพราะว่าเราก็ไปเห็นมาคือกันว่าโอ้ก็ตกใจนะคะ
ค่ะ อืม
ไม่คิดว่าแค่โพสต์สั้นๆ แค่บรรทัดเดียว
อืม
แล้วก็ไม่ไม่มีเจตนาที่จะให้เกิดดราม่าหรอก
อืม
จากการที่เราไปอ่านมาหลายๆมุมเนาะแต่ทางชาวจังหวัดสกลนครเอง
ไม่ยอม
ไม่ยอมสำหรับเรื่องนี้จะได้กับบ่ยอมพี่น้อง
อืม แม่นค่ะ สิมากล่าวหาได้จั่งใดว่า อ่า ชาวสกลเพิ่นกินหมา
อืม
อ่า พี่น้องคะ อันนี้ก็ขอใช้คำพูดที่แบบ
อืม
เนี่ย
ตรงๆแมนค่ะพี่น้อง
ตรงๆที่เพิ่นได้ออกมาโต้เถียงกันออกมาพูดคุยกันน่ะค่ะ
เพราะว่ามันมีนี่แหละประเด็นออกมา
อืม
ก็คือสำหรับอ่าแดนเซอร์ผู้นี้เพิ่นออกมาโพสต์
อืม
อืม
เพิ่นบอกว่า มากินขนมจีนน้ำยาหมาเด้อ บ้านดงมะไฟขมิ้น สกล
อืมแล้วก็อีโมจิหัวใจสีขาวสองอัน
ค่ะ อันนี้เป็น ค่ะ แล้วทีนี้ อ่า ทางจังหวัด อ่า ทางคนที่เขาอยู่สกล อยู่ไสก็ตาม เขาได้เห็นข้อความนี้ อ่า เขาก็เกิดความรู้สึกแบบว่าเออ
โอ้โห
มันไม่ถูกต้อง มันไม่ใช่ที่มากล่าวหาว่า
ใช่
ทางสกลเพิ่นกินหมาน่ะนะ
แชร์กันแบบสนั่น
อืม
อ่า สนั่นโซเชียลเลยก็ว่าได้ค่ะพี่น้องสำหรับประเด็นประเด็นนี้
ค่ะ อืม
แล้วช่วงนี้ก็แบบบ่ว่าสิเป็นทางใดก็ตามที่เกี่ยวข้องในองค์กรประถมบันเทิงศิลป์ออกมาโพสต์แถลงการณ์เยอะ
ค่ะ ออกมาโพสต์อืม
ก่อนอื่นนะคะ โพสต์แรกนะคะ เป็นโพสต์ของแดนเมืองทิพย์ปฐมบันเทิงศิลป์นะคะ พี่น้องเนี่ยค่ะเพิ่นออกมาโพสต์ชี้แจงในประเด็นประเด็นนี้สำหรับน้องอ่ะคุณพี่แดนเซอร์คนนี้นะที่ได้ออกมาโพสต์ข้อความดังกล่าว
ค่ะ อืม ค่ะ เพิ่นบอกว่า
เออ ในนามแดนเมืองทิพย์หมอลำปฐมบันเทิงศิลป์ หลังจากที่น้องในวงคนหนึ่งได้โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่ามากินขนมจีนน้ำยาหมาเด้อบ้านดงมะไฟขมิ้นสกล วันนี้น้องได้เดินมาบอกทางผู้จัดการวงว่า จะมีขนมจีนน้ำยามาเลี้ยงคนในวง ซึ่งน้องก็เป็นคนพื้นเพจังหวัดสกลนคร บ้านของน้องอยู่แถวบ้านดงมะไฟ วันนี้หมอลำไปทำการแสดงใกล้บ้านน้องก็เลยจะให้คนทำขนมจีนมาให้ ด้วยการที่ไปแสดงแถวบ้านตัวเอง โดยการรู้เท่าไม่ถึงการได้โพสต์หยอกล้อเพื่อนในวง ว่ามีขนมจีนมาเลี้ยง แต่ข้อความที่โพสต์ออกไปดูไม่เหมาะสม หลังจากที่น้องโพสต์ออกไปทำให้คนแชร์ออกไปเป็นจำนวนมาก เออ กับข้อความที่โพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ตอนนี้ทางผู้บริหารวงได้ทราบเรื่องแล้ว และได้ให้น้องได้ลบโพสต์ข้อความดังกล่าว และได้ขออ่ะได้ว่าโทษ ตักเตือนน้องแล้วถ้าครั้งหน้าน้องยังมีพฤติกรรมการโพสต์ดูหมิ่น หรือพูดเหยียดพี่น้องชาวสกลนคร หรือดูถูกบุคใดบุคคลใดบุคคลหนึ่ง
อืม
ที่แบบไม่เหมาะสมอีก ทางวงจะให้น้องพักจากสภาพพ้นจากสภาพการเป็นแดนเซอร์ของวงทันที
ค่ะ
ครั้งนี้ทางแดนเซอร์เมืองทิพย์หมอลำปฐมบันเทิงศิลป์ผู้บริหารวงต้องกราบขอโทษพี่น้องชาวสกลนครและพี่น้องทุกๆท่าน ที่ทำให้เสียความรู้สึกไม่ดีกับโพสต์ดังกล่าวของน้องมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ แดนเมืองทิพย์ปฐมบันเทิงศิลป์
ค่ะ
โอ้อันนี้ก็เป็นโพสต์แถลงนะคะจากจากเพื่อนนี่แหละค่ะพี่น้อง พ่อไปเบิ่งอ่า เฟซบุ๊ก ของแดนเซอร์ท่านนี้เนาะท่านนี้เพิ่นก็มีการบอกว่าแบบออกมาโพสต์ขอโทษนั่นแหละ
ค่ะ
บอกว่าขอโทษทุกๆคนนะครับ ที่โพสต์ไปโดยไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษที่ทำให้เข้าใจผิดนะครับ
ค่ะ
ขอโทษไทยสกลนครคือกันเด้อเพิ่นว่าจังซี่ ขอโทษจากใจจริงๆ ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีหรือว่ายังไง อาจจะทำให้ไทยบ้านดงมะไฟเสียหาย ขอโทษจากใจจริงๆครับ แล้วก็มีการโพสต์แบบมีการแชทไปขอโทษ
อืม
ออกมาขอโทษครับ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ไทยสกล เป็นไทยสกลคือกันเด้อ เออเข้าใจผิดกันซ้ำเพิ่นว่าจังซี่นี่ล่ะค่ะพี่น้อง
ค่ะ อืม อาจจะเกิดเรื่องราวไปว่าเนี่ย ทางสกลบ่พอใจ แต่ก็
แม่น
ก็จั่งเพิ่นว่าล่ะเนาะ ทางก็มาขอโทษว่าเนี่ยรู้เท่าไม่ถึง่
ใช
การณ์ในการที่แบบว่าไปโพสต์อย่างงั้น
แบบนี้และล่าสุดนะคะ ทางหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์นะคะ เป็นเพจของเพิ่นนี่แหละ
ค่ะ อืม
หมอลำปฐมบันเทิงศิลป์ได้มีการออกมาโพสต์ชี้แจงแถลงการอีกหนึ่งครั้ง หลังจากที่โพสต์แดนเซอร์โพสต์ออกไปได้หนึ่งชั่วโมงค่ะ
ค่ะ ค่ะ เพิ่นบอกว่าแฮชแท็กนะคะ บอกว่าสืบเนื่องจากมีบุคลากรทางคณะได้โพสต์เรื่องขนมจีนน้ำยาหมาไปใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ทางวงไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องโพสต์ใดๆให้เชิงดูหมิ่นนะครับพี่น้องชาวดงมะไฟ
ค่ะ
หรือพี่น้องชาวสกลนครแต่อย่างใด อาจจะด้วยวุฒิภาวะด้วยการที่รู้เท่าไม่ถึงการของบุคลากรคนนั้นจึงนำมาสู่การโพสต์ในลักษณะดังกล่าว ทางคณะหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ แต่เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น และได้กล่าวว่าตักเตือนบุคคลนั้นแล้ว จึงขอกราบขอโทษพี่น้องชาวสกลนครทุกท่านอย่างสุดซึ้ง เพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบทางคณะได้สั่งพักงานอย่างไม่มีกำหนดสำหรับบุคคลดังกล่าวแล้ว มีความแล้วก็ผลนะคะมีผลตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
อืม ตั้งแต่โพสต์นี้ออกมาสู่โลกโซเชียลนะคะ
ค่ะ ก็คือทางอ่าศิลปินไอ้ทาง คณะบุคลากรในวงนะคะ ก็คือสั่งพักงานเนาะทางอันนี้อืม
อืมด้วยความเคารพอย่างสูง
ค่ะ
นั่นแหละค่ะพี่น้องก็เป็นถือว่าเป็นการแถลงการดราม่าเพราะว่า
อืม
จากการไปอ่านคอมเมนต์เราขออนุญาตไม่อ่านคอมเมนต์ให้ฟังนะคะไปพากันไปค้นไปติดตามเบิ่งนำเพจ
ค่ะ อืม
อ่าแดนเซอร์นี่ล่ะนำเพจปฐมเพราะว่าดราม่าโอ้โหแรงมากๆคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์คือแรงมากๆแต่จะขอพูดรวมๆก็คือปลาตัวเดียวเฮ็ดให้ตายหมดของเพิ่นว่าจั่งซี้
แรงค่ะ อืม อืม
แค่บุคคลคนเดียวโพสต์แค่ไม่กี่บรรทัดทำให้คนมองปฐมเป็นแบบนั้นแบบนี้
ค่ะ
และทำให้คนเหมารวมไปเลยว่าแบบ
อืม
ผู้บริหารหรืออะไรดูแลบุคลากรของท่านไม่ดีหรือเปล่าให้ออกมาโพสต์อะไรที่มัน
อืม ค่ะ
อ่าไปในทางแบบดูหมิ่นเหยียดหยามหรือว่าเป็นเชิงแบบเชิง
คล้ายๆ
ดูถูกเอาง่ายๆซะ
เออดูถูก บุลลีเขาประมาณนี้ค่ะพี่น้อง
เออ คนก็ว่าอยู่ว่าสกลนครบ่ได้กินหมาซุคนเพิ่นว่าจั่งซี้
เออ
มันก็แค่เหมือน
เป็นคำที่เขาพูดเหมือนกับ คำเนี่ยเป็นคำตั้งแต่โดน ๆ เป็นคำแบบเหมือนกับเขาพูดแบบ
โดนๆพี่น้อง อาจจะสมัยก่อนแต่เรายังไม่เกิดก็ได้
เออ แม่น สมัยแต่กี้
เราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่คนก็เอามาพูดแบบนี้แล้วประเด็นประเด็นเนี่ยนะต้องบอกเลยว่าเรื่องที่ว่าสกลกินหมาเนี่ยแม่นผู้ใดบอกก็ตาม
อืม อืม
ไทยจังหวัดสกลนครบ่ยอม
แม่น ต้องออกมาพูด ออกมาชี้แจงลางคนก็ว่าเนี่ย
อืมออกมาปกป้อง
ให้ อ่า คนโพสต์เนี่ยออกมาขอโทษอยู่เทิงเวทีเลย
เวที บางคนก็บอกให้ไล่ออกเลยอันนี้ก็
อืม แม่น
อาจจะแรงไปไหมไล่ออกเพิ่นก็พักงานแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้ก็อยากให้เข้าใจในตรงนี้แล้วก็ถือว่าดีที่เพิ่นยังออกมาให้ความแบบขอโทษ
อืม อืม
อืมออกมาขอโทษให้ความรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ก็ใช่ว่าเราไม่เห็นใจ
อืม
คนที่แบบจังหวัดสกลนครเนาะเข้าใจเพิ่นเลยแหละมันอาจจะเป็นจุดเล็กๆที่มันมีมาหลายปีแล้วที่เมื่อเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนพูดคำนี้สกลนครไม่ยอมจริงๆค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ถ้าเราอยู่บ้านเราก็บ่ยอม
เออ
เพราะว่าเขาก็มาว่าแบบ
แมน
เออ เนี่ย มาดูถูกมาดูหมิ่นว่าบ้านเราเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ก็
อืม
ก็บ่ยอมคือกันแหละ ถ้าว่าเป็นตัวเราอะนะ
แมน
แต่ก็อันนี้ก็ต้องแบบ ก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายค่ะ
แมนเพิ่นก็เป็นคนสกลคือกัน
อืม อาจจะแบบรู้เท่าไม่ถึงการณ์ด้วยแหละ
รู้เท่าไม่ถึงการนั่นแหละหลักๆเลย
อืม อาจจะโพสต์คือจั่งว่าโพสต์หยอกนำหมู่บ่คิดว่ามันสิแบบขึ้นฟีดเออค่ะ
ไผก็เออ หยอกหมู่ บ่คิดว่าคนสิแชร์ขนาดนี้จนเกิดประเด็นดราม่าจนเฮ็ดให้ทางวงทางผู้บริหารต้องออกมาชี้แจงและได้ทำการพักงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง
อืม ค่ะแต่ก็ทางแฟนคลับเข้าใจนะ ทางวงออกมาโพสต์เนาะ บอกว่าเนี่ย
อืม
ดีค่ะที่ทางคณะผู้ คณะอ่าผู้บริหารทางวงน่ะ
ผู้บริหาร
ใส่ใจดีออกมาขอโทษออกมาแบบ อ่า ยังไงล่ะสั่ง
อืม พักงงพักงานไม่มีกำหนดการอะไรแบบนี้นะคะกะ
การเออ เออ ที่ไม่มองข้ามเรื่องนี้
บ่มองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ว่าเออนั่นแหละพี่น้องก็ถือว่าเป็นดราม่า
ค่ะ อืม ค่ะ
หักโหมมากๆมหากาพย์ดราม่าระหว่างสกลนครกับแดนเซอร์ประถมเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะเออเฮาสองคนก็มีเรื่องมีราวมาแจ้งพี่น้องทราบเพียงเท่านี้ก็ขอให้คอมเมนต์อย่างสุภาพแล้วก็ให้เกียรติทุกคนที่สำคัญให้เกียรติผู้บริหารวงปฐมบันเทิงศิลป์ค่ะพี่น้อง
แม่น ประถมเรียนสมป เออ โอ้โฮ ค่ะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปก่อนค่ะ